เปิดไพ่เช็ค งวดนี้จะถูกหวยหรือเปล่า มาเช็คกันนะคะ ใครที่มีเลขเด็ดในใจและกำลังจะซื้ออยู่เนี่ย อย่าเพิ่งไปไหน เรามาเช็คกันค่ะว่างวดนี้เลขที่จะซื้อเนี่ยจะถูกหวยไหม ให้ทุกคนหลับตาลงนะคะ หลับตาแล้วก็คิดถึงวัน ลอตเตอรี่ใช่ไหมเลขที่เราเลือกไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วจากนั้นค่อยๆลืมตานะคะ พี่หมอจะมีไพ่ให้เลือกอยู่3ใบ 1 2 และ 3 อีกทีนะ 1 2 และ 3 นะคะ เลือกใบที่เราชอบ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่เลือกกองที่1นะ โอกาสถูกรางวัลของคุณเนี่ยมีนะ แต่ต้องบอกไว้ก่อน เลขที่จะซื้อเนี่ยต้องเป็นเลขที่เกี่ยวกับเลขทางไกล เลขพวกเลขการเดินทาง เลขลงเลขรถ เลขทะเบียน หรือเป็นเลขที่เกี่ยวกับความฝันค่ะ ความฝันที่เหมือนกับเห็นสถานที่ต่างๆ หรืออาจจะเป็นฝันร้ายให้โชค ถ้าอยู่ในหมวดนี้นะ แปลว่ากำลังจะมีโชคนะคะ กำลังจะถูกหวยนะ โอเค เราไปดูชาวกองที่2 กองที่2เนี่ยต้องเรียกว่าดวงมาถึงแล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับชาวกองที่2นะ มีเกณฑ์ค่ะที่จะถูกหวย โดยเฉพาะใครที่ซื้อเลขเกี่ยวกับคนในบ้าน หรือเป็นเลขที่ไปขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะคะ เจ้าที่ในบ้านก็ได้อะ มีเกณฑ์ที่จะได้โชค ยังไงพี่หมอก็ยินดีกับชาวกองที่2ด้วยนะคะ ชาว1และชาว2เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีโชคดังนั้น ถ้าเลือกกองนี้ไว้ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะคะ กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ เพื่อรับพลังงานดีๆนะ โชคจะได้อยู่กับเรานานๆเนาะ กดไลค์กดแชร์ไว้นะ ชาวกอง1ชาวกอง2จ๋า และชาวกองที่3ค่ะ ชาวกองสุดท้าย จริงๆพี่หมออาจจะต้องบอกว่า เราอาจจะไม่มีโชคในงวดนี้ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ยังไม่มีโชค แต่ใดๆก็ช่าง เรามีเกณฑ์ที่จะเพศตรงข้ามให้โชคเรา คือถึงไม่ถูกหวยก็ไม่เป็นไรค่ะ มีคนเปย์เราก็โอเคเนาะ มันก็ได้อยู่ ก็เป็นว่ากองที่3เนี่ย แสดงความเสียใจด้วยนะคะ อาจจะยังไม่มีโชคนะ แต่ใดๆก็ช่างนะคะ เดี๋ยวมีคนมาเปย์เรานะถ้าเกิดว่าไม่เป็นไร เอาคนเปย์ก็ได้ยังไงเนี่ย ก็น้อมรับคำทำนายไว้นะคะ ก็รับสิ่งดีๆเนาะ ถึงไม่มีโชค แต่ว่ามีคนอุปถัมภ์มันก็โอเคใช่ไหมล่ะ และนี่ก็คือ Pick a card นะคะ งวดนี้เราจะมีโชคไหมเนาะ ใครที่เลือกไว้อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าเลือกไว้เนี่ยกองไหนอะไรยังไงเนาะ ก็รับโชคกันไปนะคะสำหรับงวดนี้นะ